เอออย่างนี้แน่ มันต้องอย่างนี้ดิ 2,000 เนี่ย โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลโซ วันนี้อยู่กับสล็อต XO234 โอเควันนี้เราจะมาเล่น Shiny Broad มา เอางบมา 3,000 นะ เอา 1,000 ก่อนไป เริ่ม 5 ที ได้อยู่อะ จบแล้ว ได้ไหม ถ้ามีแบบตัวการ์ตูนอะไรเนี่ยมันจะแตกเลย เนี่ยถ้ามีตัวการ์ตูนจบแล้ว มาถึงก็เกลือกันเลยนับแรก ปิ้ง แย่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  มาอีกดิ 1,000ไปเลย เนี่ยถ้ามีพวกตัวการ์ตูนเนี่ยมันจะแตกเลยแตกเป็นบอส 5 ที อย่างนี้แน่ มันต้องอย่างนี้ดิ 2,000 ผมอยู่ เฮ้ยหู อะไรวะ อ๋อยังได้มา1,000นี้ก็ได้สิ อุ๊ย โอ้ กำไร นี่โหขาดเท่าไหร่แม่งครบแล้วเนี่ย 3,000 ซื้อ1,200ไป ไปต่อ ตัวละครมาเยอะๆ มันต้องนี้ช่องว่ะ เออ 1,400 เออกลางไม่ได้ว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <coughs> ได้มา300เอ้ยกำไรมาแล้ว เอาอีก ผมควรเลิกได้แล้วเนี่ย ได้มา 3,000 แล้วเนี่ย มาซื้อสัก ขำๆไป 138ต่ำสุดแล้วนะ ไป กำไร 3,000 แล้วควรเลิกได้แล้วนะเนี่ย ตัวการ์ตูนไม่มาน้อยว่ะ มาเยอะๆหน่อยโอ้โหนี่กากจัดเลย เอ้ย แรม เอาไหม ไป เดี๋ยวผมเลิกดีกว่า เดี๋ยวรอแตกดีๆก่อน พอได้ทุนมาแล้วก็สบายใจแล้ว ได้มา 3,000 ก็ควรเลิกได้แล้ว ไม่น่าไม่อยากต่อแล้ว โอ้โห ตรงกลาง ถูก ถูกจัดเนี่ยแม่งมาแน่นเลย โอ้ย สภาพที่ผมเล่นพันนั้นนะ อย่าง500แล้ว อุ้ยกดอะไรผิดวะ400ไป ไป โอ้ตัวการ์ตูนไม่มาเลยอ่ะ โอ้ 87 บาทคูณ4ซื้อไป400อือหือ อือหือ ผมจะเล่นเศษที่เหลือนะ เพราะจะไม่ให้มันกระทบเลย ไป ไป อย่างนี้ดิ33 บาท โอ้โหเฮียแม่ง น้อยเลย อุ้ยอุ้ย โอ้ เดี๋ยวดูมันสิ200เอาเลย ไม่300เอา200พอ ไป ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหโอ้โห น้อยจัด เข้าดิ อือหืออือหือ เกลือจัดเลยรอบเนี้ย โอ้โห เอา เดิม ไป ไม่ได้รอบนี้ผมเลิกละ กำไร 3,000 ทุน 3,000 ปั่นไม่กี่ทีได้มา 3,000 อย่าต่อเจ้าผม วงการนี้อยู่ยาก เลี่ยงได้ควรเลี่ยง มาซื้อเค น้อยว่ะเล่นผิดน้อยอะ เบ็ดพอเบ็ดมันจะน้อยก็น้อยจริงอะ ไม่ได้อะไรแล้ว โอเค เลิกดีกว่า โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า แล้วเจอกัน ตอนนี้มีกลุ่มพูดคุยนะครับ ของโลโซ เป็นพูดคุยแนวเกม ใครแตกอะไรก็มาแชร์ประสบการณ์กัน โอเค ใครมี เกมไหนเจ๋งๆ มาประสบการณ์ เกมไหนแตกเวลาไหน โอเค ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะครับ ลิงก์กลุ่ม โอเคแล้วบาย เจอกัน